โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่แน่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับ Growtopia สำหรับผมนะ ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะอะไรครับ คือเอาตรงๆนะทุกคนนะ ผมไม่เคยใช้ไอ้ที่ว่าแอป พี คิว อะไรนั่นนะทุกคน ที่ว่าแอป auto click ในคอมอะนะ ก็ไม่เคยใช้นะครับ เพราะว่านี่เป็นโทรศัพท์นะครับทุกคน ก็ คือวันเนี้ย เกือบจะ เอาง่ายๆ คือครึ่งวันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงนะครับ ผมปล่อยให้มันรันอย่างนี้คือ คือจนผมรอไม่ไหวอะทุกคน และตอนนี้ก็เวลา หนึ่งทุ่มแล้วด้วยหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ ผมปล่อยให้มันรันอย่างนี้คือ นานมาก ผมลองลบเกมแล้วก็แล้ว ลองรีเครื่องแล้วก็แล้ว มันก็ยังเป็นแบบเดิมนะทุกคน นะครับ ก็ยังเข้าไม่ได้เลย คือถึงเข้าได้ก็เข้าได้แป๊บเดียว จะเข้าไปปลูกต้นไม้ หลุดครับ เล่นได้ไม่ถึง เล่นได้ไม่ถึงสิบวินาทีด้วยซ้ำหลุด นะครับ เนี่ย error connecting เนี่ยนะครับ คือ มันเป็นหาอะไรไม่รู้นะทุกคน ซึ่ง ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะลง วันที่ สิบสาม เลยนะครับผม คลิปนี้จะออกลง YouTube วันที่ สิบสาม แน่นอนนะครับ คือมันไม่ใช่แล้ว คือผมไม่ได้เล่นเลย คือผมรอมาครึ่งวันแล้วด้วยนะครับ ก็แย่มาก กลับมาเล่นก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ หรือใครมีวิธีแก้นะครับผมสามารถ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมาก ขอบคุณล่วงหน้านะครับผมสำหรับผู้ที่รู้แล้วแก้เป็นนะ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เจอกันแค่นี้แล้วกันนะครับผม เจอกันครับ